สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามารับชม แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนจะไปรับชมมาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ทางช่องเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทาง เข้าบ้างหลุดบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ ไปสรุปผลกันเลยค่ะ วันนี้ให้เด่นอยู่ที่ 9 วิ่ง 2 แล้วก็วิ่ง 3 นะคะ 9 ก็จะให้ 90 92 95 แล้วก็ 96 นะคะ 2 2 ก็จะให้ 21 23 26 แล้วก็ 28 นะคะ 3 3 ก็จะให้ 31 34 37 แล้วก็ 39 นะคะ ชุดเบิ้ลนะคะ ชุดเบิ้ลก็จะให้ 99 22 33 แล้วก็ 11 นะคะ ชุด 3 ตัว ชุด 3 ตัวก็จะให้ 092 021 234 แล้วก็ 923 นะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านมีแต่ความโชคดี เฮงๆ ปังๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ